รอที่ตะวันแดงเริ่มเมาแล้วนะนักร้องหัวตะแตงน่ะ เมาแล้วไปเอาออกก่อนเด้อผู้ใดก็ได้ไปเอาออกแล้วก็จังค่อยเริ่มใหม่ แต่สนุกเมื่อคืนคือคือคนรอดูเยอะมากเพิ่งรู้ว่าเป็นเจ้าของเดียวกันกับบาร์เจ็ดเจ็ดอะไรใช่ไหมที่เจ้าบอกอ่ะ ก็เลยบ่ได้ขอบคุณเขาเจ้าซ้ำ บอกแล้วว่ามันจะค่อยๆเฟดออกถ้าเราสระ สาวมันจะค่อยๆเฟดออกสีผม เต้ย งานอยู่กาฬสินธุ์เธออยู่ไสนี่ เพื่อนแอนเป็น เพื่อนแอนเป็น ช่างทำออกแบบมงกุฎของมิสแกรนด์หลายๆจังหวัดนะคะ โฆษณาเนี่ย ปีนี้มันก็เฮ็ดหลายหลายจังหวัดอยู่ คืนนี้ลมจะแรง วันนี้เป็นล้านจ้า อยู่บ้านกระนวล ลมพัดผมพี่แอนเออ เอา แอน โอ้ย อยู่กับอีโก้ กินเบียร์พะนะ ว่ามีงานบ่สาว อย่าบอกเรื่องเบียร์เถอะ บ่ไหว บ่ไหวบ่ไหว ชอบพี่แอนร้องเพลงเออ ทุกคนร้องอะไรก็ได้ แต่บางทีแบบการที่แอนเอาเพลงอะไรก็ตามที่มาร้องเนี่ย คือมันก็จะมีแบบเล่าให้ฟังเนาะ มันก็สิมีแบบแม่แม่หรือหลายคนที่คิดว่าข่อยอะ รู้สึกอีหยังกับ กับเพลงนี้ถึงเอามาลองจังสิแหม คือจังฉันหลอกก่อนก่อนคนนอกใจอัน เข้าเจ้ากับไปกับกับไปบอกว่าฉัน พ่อยี่บอยอันเป็นอีหยังกับฉันจังสันแหมจังสี่แหมฉันเลยว่าโอ้ยก็ร้องเพลงใดก็สิไปคิด เพลงใดมาร้องก็สิบ่ได้ซั่นบ่คือจังใด โอ้ย การเป็นแอนนี่เนาะ มันยากเถอะดิ เออ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อจ้า